บทที่ 44 น้ำใจ วะ ไอ้หนูวะ ตื่นหรือยัง สายแล้วยังไม่ตื่นอีกเหรอ วันนี้เป็นวันอะไรไปฮะ ไอ้หนู เปิดประตูห้องสิ ตะวันโด่งฟ้าแล้ว ชายหนุ่มตื่นตาขึ้นมา ก็นอนเล่นอยู่ในห้อง คอยเจ้าหนูบริการกาแฟ และเตรียมเครื่องเข้าห้องน้ำให้ แต่คอยเงียบๆ จึงต้องปลุกกัน เดี๋ยวฮะ เสียงไอ้หนูขานรับ สักครู่หนึ่งก็เปิดประตูออกมา หน้าแดงจัดในตากำ กาแฟป่านนี้ยังไม่ได้กินเลย ไอ้หนูทำพิษซะแล้ว อุตส่าห์อดใจคอย ผมขอโทษฮะ กรุณาคอยประเดี๋ยว ผมชงกาแฟต้องให้ต้องต้มน้ำก่อน ไม่ต้องละอย่า ไม่ต้องรีบ ว่าแต่เราเถอะเป็นไงไปล่ะ เปล่าฮะ ไม่ได้เป็นอะไร เปล่าฮะ ไม่ได้เป็นอะไร เสียงไอ้หนูตอบ แต่ไม่ร่าเริงแจ่มใสเหมือนเคย เยมาตาเหมือนแกมาตามตัวเราทั้งคู่แหละ ฉันเห็นเขากลับไปบอกว่าเราไม่สบาย วันนี้คงทำอะไรไม่ไหว เขาพูดต่อ ฮะ ขอบพระคุณฮะ เดี๋ยวผมจะไปทำงานให้แกตามเคย ไอ้หนูตอบ หันข้างให้นายหนุ่ม แต่ยอดขวัญก็สังเกตความเห็นความผิดปกติได้ นี่ ฉันดูหน้าตาแกมันแดงๆอยู่นะ ไหนมานี่สิ ขอคลำหัวดูหน่อยสิ เขาเรียก ผมจะรีบไปละฮะ ไอ้หนูบ่ายเบี่ยง แนะ ไอ้นี่ดื้อ ฉันจะจับหัวจับหูหน่อยละ เป็นต้องไม่ได้เชียวละ เป็นไง ถือตัวนักเหรอ มานี่ ไม่มาฉันฉุดนะ ยอดขวัญชักหมั่นไส้เลยต้องบังคับ สะบัดสะบิ้งสะดิ้งเป็นผู้หญิงไปได้ เขาว่า ผม สุทัศน์ไม่อาจบิดพลิ้วได้ จำใจเดินไปเข้าคุกเข่าหน้าเตียงให้เขาคลำศีรษะ ตายจริง หัวร้อนเป็นไฟเชียวนี่ ดูตัวก็ร้อนเป็นไข้ละสิ แล้วจะยังปิดไม่ให้รู้ซะอีก ไม่เอาละ ไม่ได้เรื่อง กลับไปนอน เดี๋ยวจะหายาให้กิน ยอดขวัญคลำหัวและคลำตัว เมื่อแน่ใจว่าเป็นไข้ เขาก็โดดพลุงลงจากเตียง ไปเปิดกระเป๋า หายาแก้ไข้ มาให้เด็กในปกครองกิน ผมไม่เป็นไรหรอกฮะ สุทัศน์บ่ายเบี่ยง ไม่เป็นอะไรได้เหรอ แน่ เจ้าทูลตัวออกโต ยังจับไข้เลย ไอ้เรามันตัวแค่นี้ จะทนอะไรไหว เขาดุให้ คุณนายเดือนละฮะ ไอ้หนูเถียง ทำไมคุณนายแกจะเป็นอะไรแกก็กางร่มตลอดเวลาไม่ใช่เหรอไอ้เรามันเดินตากแดดท่งๆไป ไปนอนพักเดี๋ยวกินยา เขาว่า ยายมา ตาเหมือน ไอ้หนูค้าน เอาไว้ที่หลังเถอะเรื่องนั้นเอาตัวรอดเสียก่อนขืนดื้อเดี๋ยวจะพาออกจากบ้านนี้เสียเลยนี่ ว่าไงจะอยู่หรือจะออกจากบ้านนี้ ยอดขวัญใช้ไม้ตายขู่ ฮะฮะ ผมจะนอนพักฮะ แล้วกันสิไอ้เราน่ะไม่บังคับเราไม่ได้ทีเดียวชอบให้ข่มขู่แปลกคนซะจริงๆเอ้ายากินเสีย ฮะผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละฮะ อ้าว นั่นจะกินทั้งแห้งๆอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนจะรินน้ำให้ เอาน้ำ ยอดขวัญบริการ ขอบพระคุณฮะ น้ำใจของเขาทำให้เตือนเธอน้ำตาไหลออกมาด้วยความตื้นตัน เฮ้ยเรื่องเล็กแกเคยบริการฉันมากกว่านี้นักละ ของแค่นี้จะมาขอบอกขอบใจอะไรกันวะ อ้าวนั่นมันปวดหัวมากเหรอน้ำตาถึงไหลพรากเชียวน่ะ เขาสงสัย ฮะ มันปวดเหลือเกิน เดี๋ยวก็หายไม่ต้องตกใจเดี๋ยวยาเข้าไปก็ค่อยยังชั่วไม่ต้องตกใจ ผมอยากหาป้าเที่ยงฮะ ไอ้หนูเลี่ยง ว้าไอ้นี่ขี้แยจริงพอเจ็บเข้าล่ะต้องไปให้ป้าอยู่ด้วยทีเดียวนี่เราโตแล้วแม่เที่ยงเขาก็แต่งงานไปแล้วลูกผัวเขาก็มีต้องดูแลลูกผัวเขาเราต้องอดทนรู้ไหมเราเป็นลูกผู้ชายเราต้องเข้มแข็งไม่งั้นเวลาสงครามต้องออกศึกไม่ต้องเอาพี่เลี้ยงไปด้วยเหรอนี่ ยอดขวัญหัวเราะเยาะ ผมยังไม่โตนี่ฮะสุทัศน์เถียง นั่นแน่ว่าแล้วยังมีการเถียงอีก โตหรือไม่โตก็มีค่าเท่ากันยังเด็กอยู่สิยิ่งดีเพราะจะได้ฝึกหัดให้เคย เขาว่าให้ หรือฮะถ้างั้นผมจะพยายามฮะ เจ้าไม่รับทานกาแฟจริงๆเหรอฮะ เออสิเราน่ะนอนเสียเดี๋ยวจะเปิดขนมปังกระป๋องให้กินหรือจะกินข้าวต้ม ไม่ต้องหรอกฮะผมไม่หิวไม่อยากรับประทานอะไรทั้งนั้น มันขมคอฮะ เอา งั้นก็หลับตานอนเสียเขาสั่ง ฮะ เจ้าฮะ เจ้าหนูเรียก ทำไมจะเอาอะไรเหรอ ชายหนุ่มถามอย่างเอาใจ ผมจะเอาหัวใจฮะ อะไรนะ ยอดขวัญตาโต เปล่าฮะ ผมพูดเล่นน่ะ ผมว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างฮะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ คุณเดือนกับคุณเต็มกลับมารับอาหารเย็นกับคุณสินทองนะฮะ ใช่ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ เจ้าทูลปวดหัวลงมาไม่ได้ ก็เลยมีแต่ฉันกับสามคนนั่น เจ้าว่าไงฮะ ว่าเรื่องอะไร เอ้า ก็เรื่องของคุณเต็มไงฮะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ ไอ้หนูสัมภาษณ์ ไม่เห็นเป็นยังไงนี่ ปกติธรรมดา ใจเจ้าไม่หวั่นไหวบ้างหรือฮะ ก็เป็นบ้างในตอนแรก แต่ตอนหลังเฉยๆ เพราะฉันคิดคำนึงได้ว่าคนเราพ่อแม่ของเราเรารักบูชาแทบตายยังจากไปได้ มรณะยังพรากเอาไปได้ และนี่เป็นคนอื่นแท้ๆ ไม่เห็นจะต้องเป็นอะไรเลย เอ๊ะ ฟังดูรู้สึกว่าความรักของเจ้าแปลกนะฮะ มันแปลกยังไง มีแต่เขารักใคร เขาไม่มียอมให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่น ต้องแย่งกัน ต้องชิงดีกัน นี่เจ้าไม่ยักเป็นเช่นนั้นนี่ฮะ ไอ้หนูว่า สำหรับฉัน ฉันเฉยๆ ชายหนุ่มตอบ อ้าว ความรักจะเฉยๆได้หรือฮะ ไม่รู้นี่ ฉันอย่างนี้ ฉันก็มีความสุขดีแล้ว ไม่เดือดร้อนอะไร ว่าแต่เรื่องมรดกของเราเถอะ ทำยังไงดีนะ ถึงจะได้มา เขาว่า ผมว่าต้องประจบถามตาพ่วงแกฮะ ต้องระวังไม่ให้แกกินยาเข้าไปอีก และจะขอให้บอกสั่งไปถึง ถึงใคร เขาซัก ก็ไม่ทราบฮะ เห็นแกพูดอู้อี้ไม่รู้เรื่อง เออแน่ ไอ้หนูนี่มันพูดอะไรของมันนะ ไม่เห็นเป็นเรื่อง เอานอนนอนเสีย ฉันจะออกไปข้างนอกสักหน่อย ชายหนุ่มบอก ไปไหนฮะ ผมไปด้วย ไอ้หนูพรวดพลาดลุกขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเธอเราน่ะ รู้จักเจียมสังขารซะบ้างสิ ไม่สบายอยู่อย่างเงี้ย จะเอาอะไร จะไปไหนอีก ยอดขวัญดุเอาจริงๆ ก็เจ้าจะไปไหนละฮะ ไปหาซื้อข้าวต้มมาให้เรากินนะสิ เพิ่งนึกได้ ตลาดอยู่แค่นี้ วิ่งรถแป๊บเดียวก็ถึง จะกินขนมปงขนมปัง น่ากลัวจะกระเดือกไม่ลง มันฝืดคอ โอ้ อย่าต้องลำบากเลยเจ้าฮะ ผมรับประทานข้าวสวยก็ได้นี่ฮะ เดี๋ยวผมไปหาในครัวของผมเอง เจ้าไม่ต้องยุ่งหรอกฮะ เออ ว่าคนเก่ง เจ็บแล้วยังอวดดี ข้าจะไปของข้า เรามันยุ่งอะไรด้วยเรา บอกให้ไปนอนก็ไปนอนสิ เขาสั่ง ผมหายแล้วฮะ สุทัศน์ตอบ ถ้าโกหกแล้วก็เจ็บตัวนะ เอาไหมล่ะ ชายหนุ่มชักโมโห ผมหายที่ใจฮะ ส่วนร่างกายมันอยู่นอกอำนาจจิต ไอ้หนูว่า ไอ้สู่รู้ พอที ข้าไม่ฟังละ นอนหลับเสียเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับมา สั่งแล้วก็แต่งตัวออกจากห้องไป น้อย น้อย ไม่อยู่เหรอ เอ๊ะ หายหน้าไปทั้งสองคนเลยนี่ วันนี้ตะวันสายโด่งไม่พบใครสักคน ไอ้หนูล่ะ ไอ้หนู เอ้ย น้อย อยู่ไหม วิทูลตะโกนเรียกโหวกเวกอยู่ข้างล่าง เจ้าน้อยไม่อยู่ฮะ อ้าว ไปไหนเสียล่ะ เออเนี่ย แล้วเราน่ะ เป็นยังไงไปถึงหายเงียบไปเลย วานหาหนังสือได้ไหม ผมยังไม่ทันหาเลยฮะ พอดีเกิดเรื่อง เกิดเรื่องกับใคร ท่านบนตึกสิฮะ ใคร ท่านบนตึก ฉันไม่เห็นมีใครเลยนี่ วิทูลสงสัย ผู้หญิงแก่งอมนะฮะ อยู่ที่ห้องสุดตึก สุทัศน์บอก อ๋อ แม่ฉันเอง ฮะ ท่านมาเอตโร โฉเก หาว่าผมเป็นขโมย อ้าว แล้วกัน เราไปทำท่าไหนเข้าถึงโดนว่าเป็นขโมย ผมดูตามตู้นี่ฮะ ไม่ได้ทำอะไร ดูยังไม่ถึงตู้เลยฮะ ท่านก็ร้องว่า ผมก็เลยออกมาคุยกับท่าน ไอ้หนูบอก หน่อยแน่ คุยได้เรื่องเหรอ ได้ฮะ ผมฟังท่านคุยโน่นคุยนี่ สนุกสนุก เออ ดีแล้ว พบเสียก็ดี จะได้รู้จักว่าใครเป็นใคร เออ นี่แน่ไอ้หนู วันเนี้ยไปเที่ยวกันอีกไหมล่ะ ชายหนุ่มชวน ผมถ้าจะต้องขอตัวฮะ ผมไม่สบาย ฮะ เป็นอะไรไป ไม่สบาย เป็นอะไรฮึ เขาถาม ก็ไข้หวัดนั่นละฮะ สุทัศน์ตอบ เออแน่ ไข้หวัดนี่เป็นกันเยอะนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไปเขาดินกัน ไปนั่งเล่นตามโขดหินสวยๆ แล้วให้ช่างถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก เอาไหมล่ะ ชายหนุ่มชวน ต้องขอไว้เป็นวันหลังเถอะครับ ไอ้หนูผลัด เป็นไข้นิดเดียว แค่นี้มันจะเป็นอะไรไป ไปวิ่งให้เหงื่อออก แล้วก็หายไข้ ไม่ละฮะ เดี๋ยวเจ้าน้อยจะดุเอาฮะ เออ เมื่อกี้ลืมถามไปว่าเจ้าน้อยของแกไปไหน วิทูลถาม ไปซื้อข้าวต้มให้ผมฮะ ไอ้หนูตอบ ฮึ อะไรนะ เจ้าน้อยน่ะเหรอไปซื้อข้าวต้ม วิทูลไม่เชื่อ ฮะ ผมว่าจะหารับประทานในครัวเองก็ไม่ยอมฮะ น้อยเลยยุ่งไม่เข้าเรื่อง เออ ไม่ไปเที่ยวกันจริงๆเหรอ ไอ้หนู เขาถามซ้ำ ฮะ ไม่ไปหรอกฮะ ไว้วันหลังเถอะฮะ งั้นก็ตามใจ ฉันไปละ พี่สินขา เดือนทักเสียงเจ้ยแจ้ว สินทองยิ้มรับในตาสอดสายมองดูน้องสาว อ๋อ คุณเดือน คุณเต็มไปไหนเสียละฮะ เมื่อวานเที่ยวเพลียหรือยังไม่ตื่น อุ๊ย แกออกไปกรุงเทพแล้วล่ะค่ะ แหม เมื่อวานสนุกเหลือเกิน กลับมาน้องคิดถึงแต่พี่สิน พี่สินคิดถึงเดือนบ้างหรือเปล่าคะ หญิงคนรักเก่าผู้ทรยศรักออดอ้อเสาะ โธ่ ถามได้คุณเดือนฮะ ผมน่ะไม่เคยคิดถึงใครในโลกนี้ เท่ากับคิดถึงคุณเลย เขาตอบไปตามประสาชาย อุ๊ยตาย หวานเสมอ เดือนในตาเยิ้มด้วยความรู้สึกสมใจ ขนาดหวานอย่างนี้ยังอกหักเลยครับ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับหัวเราะหึ่โถ เรื่องนั้นนะหรือคะ กรุณายกโทษให้น้องด้วยเถอะค่ะ เพราะความจำเป็น หญิงแม่ไม้หน้าเจื่อนไป จำเป็นอะไรกันครับ เงินตัวเดียวเท่านั้นเอง สินทองต่อว่า หน้าตาเขาแม้จะไม่เคร่งเครียด แต่ทว่าใจเดือนไม่ดีเสียเลย เดี๋ยวนี้เงินไม่เป็นของสำคัญเลยค่ะ เดือนกล่าวอ้อมแอม ถูกละ แต่กาลเวลามันเลยมามากแล้ว มันล่วงเลยมาจนเกินแก้ โธ่ พี่สินจะไม่ยอมยกโทษให้น้องเลยหรือคะนี่ เดือนถามหน้าละห้อย ผมน่ะไม่ถือโทษมานานแล้ว ผมให้อภัยคุณเดือนเสมอเลยครับ ชายหนุ่มพูดเฉยๆ น้องผิดเพราะยังอ่อนต่อโลก เบาความคิด หากพี่สินเมตตาน้อง ให้อภัยน้อง และตั้งต้นกันใหม่แล้วก็ น้องก็จะไม่ทำให้พี่ผิดหวังอีกเลยค่ะ น้องขอโทษ ให้น้องแก้ตัวกับความผิดที่ได้ทำไว้สักหน่อยเถิดค่ะ พี่สินคะ เดือนเสนอตัวเอง อย่าร้องไห้ ก็ผมมาหาคุณอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะ จะเอาอะไรอีกล่ะ และจะมาทุกวันตลอดไป สินทอง กล่าวตอบ จริงๆนะ พี่สินมาจริงๆนะคะ ฝ่ายหญิงดีใจจนเนื้อเต้น จริงสิครับ ผมจะมากินข้าวเย็นกับคุณเดือนทุกเย็นทีเดียว แต่เกรงจะทำให้เป็นภาระทางนี้เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง สินพูด อุ๊ย ไม่ลำบากอะไรเลยค่ะ กลับดีใจมากๆที่พี่สินมา เอาเถอะค่ะ น้องจะชดใช้หนี้เก่าที่ทำให้พี่สินเจ็บใจเมื่อครั้งโน้นให้หายทีเดียวค่ะ เดือนกล่าวเต็มอกเต็มใจ ได้ข่าวว่าคุณเดือนมีลูก2 คน ไม่ใช่หรือครับ เขาถามเรื่องใหม่ ใช่ค่ะ โตๆกันไปหมดแล้วค่ะ เดือนตอบไม่เต็มเสียงนัก ผมอยากเห็นหน้าหลานบ้าง ผมมา2 ครั้งยังไม่พบหน้าเลย อ๋อ ต้อมกับแต้มนั่นเหรอคะ อยู่โรงเรียนประจำค่ะ เวลานี้สอบไล่อยู่ พอสอบไล่เสร็จก็จะออกมาพักที่บ้านหรอกค่ะ อดใจอีกเดือนก็ได้เห็นหน้าหลานค่ะ แหมคงเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วสิครับเขาว่า ค่ะแม่ต้อมก็17-18แล้วนี่คะคงสวยเหมือนแม่คงสวยเหมือนแม่ อุ๊ยเรื่องนั้นเดือนตัดสินเองไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างกัน เดือนกระตุ้น อ๋อหมายความว่าสวยมากละอย่างนั้นพ่อแม่ไม่กล้าบอกนี่คงสวยเหมือนแม่เมื่อสาวๆแล้วสิครับ สินทองกะ เอาไว้คอยดูตอนแกกลับมาจากโรงเรียนประจำเถอะค่ะ แล้วก็ทราบเองล่ะค่ะว่าสวยแค่ไหน ผมไปทางเหนือเห็นเขาลือกันว่าลูกแม่จิตรีเขาสวยเยี่ยมเลยครับ อุ้ย เรื่องนางนั่นน่ะเหรอคะอย่าเอามาพูดให้น้องได้ยินอีกเลยค่ะพี่น้องเกลียดแสนเกลียดเกลียดเข้ากระดูกดำทีเดียวละค่ะ หญิงสาวกระตุ้งกระติ้ง อ้าวทำไมล่ะคุณ ก็มันเป็นมารชีวิตของน้องนะสิคะพี่สินน่ะไม่ทราบอะไรน้องน่ะตั้งแต่แต่งงานเอ้ยได้กับคุณเด่นเขามาน้องต้องร้องไห้คิดถึงพี่สินทุกคืน ทำไมล่ะครับ น้องผิดหวังนะสิคะ ก็เขามีเงินออกมากมายสินว่า เงินอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้น้องมีความสุขสมบูรณ์หรอกค่ะ เดือนว่า อ้าวแล้วกัน น้องอ่ะต้องกินน้ำตาต่างข้าวบ่อยที่สุด เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่เฉยล่ะครับทำไมไม่ส่งข่าวไปให้ผมทราบ ก็พี่สินน่ะหายหน้าเงียบไปเลยไม่มีใครทราบว่าไปอยู่ที่ไหนสักคนนี่คะ ก็ซัดเซพเนจรไปตามบุญตามกัน น้องคิดถึงพี่ใจแทบขาด ในตาชะอ้อน ผมเองก็นึกว่าคุณเดือนสุขสบายเพราะได้สามีร่ำรวยสมใจแล้ว เขาพูดย่อๆอะไรกันคะพี่สินคะคุณเด่นเขามีเมียอยู่แล้วนี่คะ เขาพูดเสียงสั่นเครือ อ้าวก็ไหนว่าเลิกกันแล้ว เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงค่ะแต่ไม่ได้หย่าขาดกันที่ว่าเลิกแล้วนั้นเป็นคำของคุณหญิงบุษยาพอจริงจังเข้าเขามีทั้งเมียทั้งลูกละค่ะเขาไม่ได้เลิกกันความจริงเมียเขาขอหย่าแต่เศรษฐีเด่นท่านไม่ยอมยังรักยังหลงเขาอยู่น้องเลยกลายเป็นหุ่นเชิดเรื่อยมา ฝ่ายหญิงเล่าความ แต่เวลานี้ก็สบายนี่จ๊ะมีเงินมีทองเศรษฐีก็ตายลูกเมียเก่าเขาก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่เห็นมีเป็นอะไรเป็นอุปสรรคเลยนี่ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่คะ หญิงคนรักเก่าว่า เป็นยังไงล่ะครับ มันไม่มีอิสระหัวใจเลยค่ะ โธ่เอ๋ย จะให้ผมช่วยอะไรได้บ้างล่ะครับ ผมไม่ทราบเลย สินทองกล่าวแกมหัวเราะ เดือนหน้าบานเหมือนดอกไม้ได้น้ำค้าง พี่สินสงสารน้องไหมคะ หญิงคนรักที่เคยทรยศถามอย่างออดอ้อน สงสารครับ เป็นกรรมเวรของผมเอง จะทำยังไงได้ ชายหนุ่มตอบ เป็นกรรมเวรของน้องด้วยค่ะ พี่สินคะ แหม เพราะฉะนั้นพอน้องเห็นพี่สินก้าวเข้ามาในบ้าน น้องดีใจเหมือนพระมาลัยมาโปรดสัตว์ทีเดียวค่ะ นางบอกอย่างไม่อาย คุณเดือนคิดว่าเงินยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่อีกไหมครับ เวลานี้เขาถามซ้ำ ไม่แล้วล่ะค่ะ ไม่จำเป็นเลย น้องมีเงินอยู่ตลอดเวลา17 ปี แต่ไม่มีความสุขเลยสักวัน หญิงสวยแต่ไม่สาวนักตอบ ทำไมนะ เศรษฐีถึงได้ตาบอด มีอย่างหรือ คุณเดือน ออกสวยเป็นยอดไม่มีใครสู้ สินทองพูดเหมือนไม่เชื่อ อะไรได้คะเขานอกจากจะไม่รักน้อง เขายังเกลียดเสียด้วยสิคะ เธอบอก เอ๊ะ แต่งงานแล้ว ได้ยังไง ปีแปลกชอบกล แล้วก็อยู่กันมาได้ตั้งกี่ปีต่อกี่ปี ชายหนุ่มสงสัย เรื่องมันสลับซับซ้อนค่ะ เรื่องอะไรครับ เขารักเมีย หลงเมียเก่าเขาออกจะตายไปค่ะ เธอบอกซ้ำ อ้าว ยังไงกันล่ะครับ เขายิ่งสงสารมากขึ้น เราไม่ทราบนะสิคะ มาทราบทีหลัง ทีแรกก็ไม่ทราบเลยล่ะค่ะ ว่าเขามีอะไรกันอยู่ เพราะคุณหญิงพูดเป็นหลักเป็นฐาน ทำเอาหลงเชื่อไป เราก็เห็นว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ เธอเล่า คุณเต็มใจเขาเอง ชายหนุ่มพูดอย่างรู้ทัน คุณหญิงขอเดือนมาเป็นลูกสาวค่ะ ว่ามีลูกชายคนเดียว อยากได้ลูกสาวไปชื่นใจ คุณพ่อเป็นคนรู้จักชอบพอกับท่านมาก ก็ยกให้ ตอนนั้นพี่สินไปไหนก็ไม่ทราบ น้องส่งข่าวไปก็ไม่ถึง เดือนเล่าพลางน้ำตาไหลพลาง ตอนนั้นผมไปปักใต้ ก็ขึ้นล่อง พยายามหาทางมาสร้างตนเองเพื่อคุณเดือนนั่นแหละครับ กลับมาก็ได้ทราบว่าคุณเป็นภรรยาคุณเด่นเขาแล้ว ผมก็เลยขึ้นเหนือเลย น้องก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเรื่องมันจะเป็นไปเช่นนั้น น้องเข้าไปอยู่ในบ้านท่านไม่เท่าไหร่ ก็เกิดเรื่อง เกิดอะไรครับ คืนหนึ่งน้องหลับสนิทเหมือนคนตาย จะว่าโดนยาหรืออะไรก็ไม่ทราบ พอตื่นขึ้นมากลางคืน ก็ทราบว่ามีราคีข่าวเสียแล้วค่ะ เขามานอนอยู่เมื่อไหร่น้องไม่ทราบเลย แล้วเรื่องก็แดงขึ้น คุณหญิงจึงจับน้องให้อยู่เป็นสะใภ้ท่านเสียเลย เขาว่ากันว่าเมียเก่าคุณเด่นเลยกระเด็นจากบ้านเพราะคุณ โอ๊ยน้องน่ะเวลานั้นจะบ้าตายใช้ผ้าผูกคอตายตั้งหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จพี่สินไม่ทราบหรอคะ หญิงอ้าง เปล่าไม่ได้ข่าวเลยได้ข่าวแต่คุณมีลูกกับคุณเด่นเขาคนหนึ่งทั้งๆที่ไปอยู่บ้านนั้นได้ไม่นาน สินทองบอก นั่นแหละค่ะนั่นแหละจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้น้องเต็มก็อยู่กับคุณป้าที่กรุงเทพไม่ได้มาเยี่ยมเยือนกันเลยแม่หรือคุณหญิงก็ห้ามเข้าบ้านตาทูลก็อยู่เมืองนอก เดือนเล่า ทำไม มันเรื่องอะไรคุณหญิงถึงห้ามนะจันไม่ให้เข้าบ้าน เขาถาม แม่เคยเมาแป่ไปอาละวาดในบ้านนี่แหละค่ะทำความอับอายขายหน้าให้มากคุณหญิงเลยสั่งห้ามเข้าเพิ่งเข้าได้ตอนคุณหญิงเสียแล้ว เออแน่แหมผมตาสว่างขึ้นเป็นกองได้รู้เรื่องอะไรต่ออะไรขึ้นเยอะ วันนี้ผมมาทำให้คุณเสียเวลามากแล้วเห็นจะต้องกลับเสียทีคุณวิทูลก็ไม่อยู่ไปไหนก็ไม่ทราบเสียดายไม่ได้พบกันวันนี้ ชายหนุ่มตัดสินใจจะไม่คอยผู้ที่ตนซ่อนไว้ในใจไม่ให้เดือนรู้ อุ๊ยพ่อทูลน่ะเหรอคะไม่ได้เรื่องหรอกค่ะเอาแต่เที่ยวเที่ยว ผมกลับแล้วครับเขาลุกขึ้นกล่าวลา เย็นนี้มารับประทานข้าวเย็นที่นี่นะคะ ครับขอบคุณ อุ๊ยไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะพี่สินน่ะนับไปก็เหมือนญาติสนิทไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนกัน เชิญเถอะค่ะมาให้ได้นะคะน้องจะคอย เดือนสั่งเดินตามออกมาส่งถึงรถ สินทองกลับบ้านด้วยความผิดหวังเขาตั้งใจจะไปหาเต็มดวงเด็กที่เคยสนิทสนมกับเขามาตั้งแต่เด็กแต่เขาไม่ได้สนใจเพิ่งมาคิดถึงเอาจนไม่เป็นอันนอนเมื่อได้มาพบกันอีกจนกระทั่งต้องเที่ยวไปเพื่อให้ได้เห็นหน้าสักนิดเมื่อจอดรถเดินเข้าห้องรับแขกก็ต้องตกใจที่เห็น อ้าวคุณเต็มครับผมไปหาที่บ้านไม่พบเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เองแหละครับ เขาทักอย่างดีใจ อุ๊ยเต็มมานั่งคอยอยู่นานจนเกือบจะหมดศรัทธาเสียแล้วล่ะค่ะ แหมคุยอะไรกันนานนักหนาเหรอคะ เธอคอนให้ประหลับประเหลือก ก็เรื่องเก่าๆนั่นแหละครับ เรื่องสมัยเต็มยังไว้ผมเปียวิ่งถือจดหมายติดต่อให้ใช่ไหมคะ เธอถาม ครับ แหม ผมดีใจที่คุณยังจำวันเก่าๆของเราได้ ชายหนุ่มเกือบเลยวัยหนุ่ม ยิ้มดีใจ เต็มไม่เคยลืมหรอกค่ะ ทั้งๆที่คุณศิลป์ไม่เคยใยดีเต็ม เต็มรู้ เต็มขี้ริ้วขี้เหร่มาก เธอว่า คุณเต็มครับ ผมอยากขออนุญาตเรียกคุณอย่างเก่าเหลือเกิน แต่เกรงจะเป็นการหยาบคายและไม่สมควร คุณสินเรียกเต็มว่ายังไง จำได้หรือคะ เธอถาม ในตาคม ทำไมผมจะจำไม่ได้ ให้ผมจำชื่อของผมไม่ได้นั่นแหละครับ ผมถึงจะลืมคุณลง เขาตอบ ชื่อค่ะ ชื่อ ไม่ใช่เต็มตัว หญิงสาวค้อนขวับ แต่คุณน่ะยังจำความเก่าผมได้แน่เหรอ ได้ค่ะ ขอโทษ คุณเต็มเรียกผมว่าอย่างไรไม่ทราบครับ อ๋อ หญิงสาวอึกอัก นั่นไหมล่ะ คุณลืมอ่ะ ไม่ลืม ไม่ลืมค่ะ เต็มไม่เคยลืมเลย แต่ทว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อนนี่คะ เธอว่า ถูกต้อง เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อน เมื่อก่อนผมจน แต่ผมยังชื่นใจที่เด็กหางเปีย พูดน้อย ในตาโศก เป็นเพื่อนใจอยู่ตลอดเวลา คุณสินทองคะ เธอเรียก เดี๋ยวนี้เด็กหางเปียคนนั้นโตขึ้น และเป็น เห็นคนอื่นดี เอ้ย มีเพื่อนอื่นเสียแล้วละมั้ง เขาต่อว่า คุณสินทอง หญิงสาวเรียกซ้ำ ครับผม โอ้ย ฉันงงไปหมดแล้วตอนนี้ใครพูดบ้างวะเนี่ย เอาใหม่นะ คุณสินทอง หญิงสาวเรียกซ้ำ ครับผม ชายหนุ่มขาน เต็มเคยเรียกคุณสินมาตลอดเวลาไม่ใช่หรือคะ เต็มดวงคอน เหตุผล เขาถาม เต็มบอกไม่ได้ค่ะ ให้ผมบอกให้เอาไหมล่ะครับ สินทองกล่าว ลองดูสิคะ หญิงสาวเชิดหน้าตอบ เพราะเด็กคนนั้นอยากแก่ทันคน อุ๊ย อะไรก็ไม่ทราบอ่ะ เต็มดวงคอนให้ด้วยหมั่นไส้ ถูกไหมล่ะครับ ไม่บอกค่ะ มีอย่างเหรอคะ จู่ๆอ่ะจะให้เต็มฉีกหน้าตัวเอง คุณศิลใจร้าย ใจดำมาก เธอว่า อะไรกันทูลหัว อย่ามาทูลเกล้าเต็มนะคะ จะบอกให้ หญิงสาวทำตาดุ มีผู้สงวนสิทธิ์แล้วเหรอครับ เขาถาม หาไม่ได้ค่ะ คุณสินนะสิคะ มีผู้สงวนสิทธิ์ไว้แล้วอ่ะ เธอสะบัดสะบิ้ง อะไรกัน ผมฟังไม่เข้าใจเลย นั่งตรงนี้ ลมไม่พัดเลย ร้อนแสนร้อน ลงไปเดินเล่นใต้ต้นลำดวนนั้นดีกว่าครับ เปียดื้อ เราจะต้องคุยกันนานมาก เขาชวน ตามใจสิคะ หญิงสาวตามใจ เพราะเป็นความปรารถนาของเธอมานานนักหนาแล้ว จบบทที่ 44